เครื่องไม้เครื่องมือ ได้มาทำงานซ่อมงานช่าง ลูกพี่
จะพามาชมงานซ่อมงานสร้างนะ อันนี้ก็เป็น สร้างห้องน้ำสาธารณะนะ ห้องน้ำที่เอาไปไว้ในสวนในฟาร์มหรือไม่ก็เอาไปไว้ใน ตามป้ายรถเมล์นะ ให้ผู้คนเขาใช้เวลาที่เขา จะเข้าห้องน้ำนะ ก็คือ มันสามารถที่ยกเคลื่อนย้ายได้นะ อันนี้แล้วก็กำลัง หล่อ คือทำตั้งแต่ฐานเลยนะ ทำตั้งแต่ฐานแล้วก็หล่อเทปูนเชื่อมเหล็กใส่ แล้วก็ติด หลังคาติดผนัง ผนังตัวนี้เป็นผนังสำเร็จนะ ผนังแบบเหมือนคล้ายแบบ เออมันมีมีโฟมอ่ะ มีแบบ มี โฟม พีโฟมนะ น่าจะเป็นพีโฟมที่อยู่ข้างในนะ มันเป็นสำเร็จมาแล้วนะ ก็คือมันเป็นผนังผนังเย็นผนังเบาเนี่ย คล้ายๆผนังห้องเย็นบ้านเราอะนะ แล้วก็ติด ก็เจาะนะ ติดตั้งโถห้องน้ำนะ เนี่ยเทพื้นพื้นปูนแล้วก็ใส่สีนะ เป็นสี พ่นสีนะ ราดแล้วก็ขัดหน้าอีกทีหนึ่ง ผนังนี่ก็เป็นผนังอย่างที่ผมบอกนะ เป็นคล้ายๆเป็น อ่าโฮซอเอเป็น เอแผ่นพีโฟมนั่นแหละนะ ก็ผมก็เรียกไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ แต่ว่าก็ ถนัดทำนะ แล้วก็มาประกอบใส่กันใส่เหล็กฉากนะ แล้วก็ติดตั้งโถเป็นชักโครกนะ ก็เอาไว้ไปประจำตาม ป้ายรถเมล์ ก็หลายอย่างแล้วแต่เขาจะสั่งทำนะ ก็ทำตามเนี่ยบางทีก็มีงานช่างงาน ซ่อมบ้าง ก็มีงานเกษตรบ้างนะ ส่วนมากถ้าไม่มีงานช่างงานซ่อมก็ มีงานเกษตรก็ทำงานเกษตรนะ ในไร่ในสวนในฟาร์มนี่แหละนะปะปนกันไป